มีหลายท่านถามเข้ามาในเรื่องของการวางตำแหน่งของตัวเลข แต่ละตำแหน่งเนี่ยมีความหมายอย่างไร คือเขาจะแบ่งเบอร์โทรศัพท์เป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงต้นของเบอร์ ช่วงท้ายของเบอร์ ช่วงหลังเบอร์นะคะ สองตัวหน้าไม่นับ ในช่วงต้นของเบอร์ประมาณ สาม ตัวแรก เขาจะหมายถึงลักษณะของคนที่มองเราเข้ามาว่าเราจะมีลักษณะแบบไหน หรือเรียกว่า first impression นะคะ กับช่วงกลางนะคะ ก็จะหมายถึงลักษณะของทักษะ ความสามารถ หน้าที่การงาน ส่วนช่วงท้ายนะคะ จะหมายถึงตัวตนของผู้ใช้ สิ่งที่อยู่ภายในจุดมุ่งหมายของผู้ใช้เบอร์ แต่ว่าถ้าถามเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ดิฉันก็มองว่ามันเหมือนจะใช่ตามทฤษฎีที่เขาพูด แต่มันก็เหมือนจะไม่ใช่อะค่ะ รู้สึกว่ามันใช่แต่มันก็ไม่ร้อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากที่ประสบการณ์ที่ตัวเองดูมานะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะขอพูดเป็นสอง part ก็คือจะพูดในส่วนของทฤษฎีกับพูดในส่วนของความคิดเห็นของดิฉันเดี๋ยวดิฉันจะขอพูดในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะคะว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรขอยกตัวอย่างเป็นเบอร์นี้นะคะ ในช่วงของตำแหน่ง หนึ่งเก้าสาม นี้นะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่หมายถึงภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองมาหรือว่า first impression นะคะ ในที่นี้จะหมายถึงคนที่มองเราเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักนะคะ ส่วนตำแหน่ง สามเก้าสี่ห้า ตำแหน่งตรงกลางนี้นะคะ ก็คือทักษะความสามารถงานที่ทำสิ่งที่พบเจอจากอดีตปัจจุบันนะคะ ความถนัดความมุ่งหวังในอนาคตนะคะ แล้วก็เลข ห้าห้าเก้า นะคะ ก็คือตัวตนข้างในหรือตัวตนที่แท้จริง เป็นความรู้สึกนึกคิดภายในลึกๆนะคะ หรือว่าเป้าหมายลึกๆที่คนคนนั้นมุ่งหวัง เดี๋ยวดิฉันจะขอแปลเป็นภาพให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ สิ่งที่คนอื่นมองเข้ามานะคะ จะลอยอยู่ด้านบนของน้ำแข็ง หรือที่เรียกว่า first impression นี้นะคะ คือมันจะเป็นสิ่งที่คนนอกนะคะ ที่เขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราเป็นการพบกันครั้งแรกนะคะ แล้วเขาตัดสินเรา ซึ่งการมองจากคนข้างนอกเวลาเขามองมาค่ะ เขาจะมองแค่ภาพลักษณ์ของเรา เขาจะไม่รู้ว่าเรามีนิสัยใจคอแบบไหนนะคะ ความถนัดอะไร แต่มันเป็นการประเมินเบื้องต้นของคนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนนะคะ ยกตัวอย่างคนหมายเลขนี้นะคะ หนึ่งเก้าสาม ก็หมายความว่าเวลาที่คนไม่รู้จักมองเข้ามาค่ะ เขาจะคิดว่าคนหมายเลขนี้เป็นนักสู้ มุทะลุ มีความเป็นนักกีฬานะคะ มีความเป็นนักรบแม่ทัพทหารกล้า เป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คนภายนอกมองมา ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็จะหมายถึงในเรื่องของความถนัด ความชอบ นิสัยของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นแบบไหนอย่างไร มีความสามารถแบบไหน ทำงานอะไร อาชีพอะไร ตำแหน่งอะไรนะคะ ซึ่งตำแหน่งตรงกลางเนี่ย คนนอกอาจจะไม่รู้นะคะ แต่ว่าคนในจะรู้ ก็คืออาจจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน สามีภรรยา เขาจะรู้นะคะว่าคุณถนัดอะไร ไม่ถนัดอะไร ชอบอะไร ความสามารถอะไร อาชีพอะไร มีความสามารถพิเศษอะไรนะคะ อันนี้คือตำแหน่งตรงกลางที่เขาจะรู้ อย่างเลขนี้ ส สามเก้าสี่ห้า ก็จะหมายความว่าคนที่รู้จักตัวเราเนี่ยเขาก็จะมองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นนักกีฬาเหมือนกัน เป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนที่ชอบการเอาชนะเหมือนกับคนนอกมองมา แต่เขาก็จะรู้ด้วยอีกว่าด้วยความที่มันมีเลข เก้าสี่ห้า จะหมายถึงเลขของสติปัญญาและการเรียนรู้ ก็หมายความว่าคนในของคุณนะก็จะรู้ด้วยว่าคุณไม่ใช่แค่คนปฏิบัติเก่งอย่างเดียว คุณยังเป็นคนที่มีทฤษฎีเยอะด้วย ชอบเรียนรู้ด้วย มีความฉลาดด้วย มีข้อมูลเยอะนะคะ รู้เยอะนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คนในจะรู้ มาที่เลขท้าย ห้าห้าเก้า ห้าห้าเก้า เนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นตัวตนที่แท้จริงอยู่เบื้องลึกภายในนะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่คุณโฟกัสมากที่สุด จะมีความเป็นตัวตนหรือเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อน อยู่ภายในมากที่สุด ซึ่งสิ่งที่อยู่ในส่วนของใต้น้ำแข็งอันนี้นะคะ คนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับแสดงออกมาให้เห็นหรือเปล่า อย่างคนหมายเลขนี้นะคะ เขาลงท้ายด้วย ห้าห้าเก้า ก็จะหมายถึงว่าคนเลขนี้เป็นคนใจเย็นนะคะ ห้าห้าเก้า เป็นเลขที่ใจเย็น เป็นเลขที่มีความเป็นครูสูงนะคะ เป็นผู้รู้จริง แล้วก็สอนได้ดี เป็นที่น่าเคารพ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะคะ ชอบแบ่งปัน ดังนั้นเนี่ยตัวตนที่แท้จริงของคนคนนี้อาจจะไม่ได้มุทะลุดุดันอย่างที่คนอื่นมองเห็น นะคะ อันนี้คือเป็นไปตามทฤษฎีที่เขาบอกมา ในส่วนของดิฉันนะคะ ดิฉันมองว่า first impression นะคะ ที่อยู่ตำแหน่งบนของภูเขาน้ำแข็งนี้นะคะ ดิฉันมองว่ามันไม่ใช่เป็นตัวกำหนด ของที่คนภายนอกมองคุณเข้ามา แต่สิ่งที่กำหนด first impression ของคุณนะคะ มันคือการวางตัว การแต่งตัว ภาษากริยามารยาทที่คุณแสดงออกมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ถ้าสามตัวหน้าเป็นเลข สองสองสอง หมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนอ่อนหวาน เรียบร้อยน่ารัก แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีเลขข้างหน้าเป็น สองสองสองอะค่ะ ทาปากแดงใส่ชุดแดง เขาก็จะดูไม่ใช่คนอ่อนหวาน หรือว่าอย่างเช่น ระหว่างที่คุณใส่ชุดบอลแล้วแบบเล่นกีฬาจนเหงื่อโทรม กับคุณใส่สูทอะ มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ first impression ของคุณก็จะเปลี่ยนนะคะ ภาพลักษณ์ที่คนมองคุณก็จะเปลี่ยนทันที ดังนั้นที่ฉันมองว่าการที่คนนอกจะมองคุณยังไง มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้นเบอร์ใช้อะไร มันเกี่ยวกับ การแต่งตัว การวางตัว การแต่งหน้า กริยาท่าทางมากกว่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราประดิษฐ์ได้ เราสร้างขึ้นมาได้ แล้วในแต่ละวันเนี่ย เราสามารถเป็นบุคลิกแบบไหนก็ได้ อันนี้คือความคิดเห็นของดิฉัน ส่วนตัวเลขตรงกลางนะคะ ที่เกี่ยวกับทักษะความสามารถ นิสัยใจคอ ความชอบ ความถนัดต่างๆเนี่ยนะคะ คือดิฉันมองแบบนี้ ดิฉันมองว่าเวลาที่เจ้านายหรือว่านายจ้างเนี่ย ประเมินคุณตัดสินคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหน กับลูกน้องหรือลูกจ้าง หรือบริวารของคุณเนี่ยมองคุณแล้วตัดสินคุณเนี่ย ดิฉันว่าเขาตัดสินไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ ดิฉันยกตัวอย่างเบอร์นี้นะคะ คุณจะมีทั้งบุคลิกที่แข็งของ สามห้าาแปดเก้า และคุณก็จะมีบุคลิกที่อ่อนโยนนิ่มนวล ของ สองสี่หกสอง ถ้าคุณ อยู่กับลูกน้อง คุณก็จะต้องใช้นิสัยของ สามห้าแปดเก้า อ่ะ หมายความว่าการที่คุณจะคุยกับลูกจ้างหรือลูกน้องอ่ะ คุณก็ต้องใช้อำนาจบารมีใช้ความดุดันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดกับเจ้านายอ่ะ คุณก็ต้องพูดด้วยความอ่อนโยน นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณคุยกับลูกน้องหรือลูกจ้างอ่ะ คุณก็ต้องโชว์บารมี โชว์ความแข็งแกร่ง แล้วก็ต้องดุลูกน้อง ซึ่งลูกน้องอ่ะก็ต้องมองว่าคุณเป็นคนดุ เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ น่าเกรงกลัว ในขณะที่นายจ้างคุณอ่ะ เขาก็จะไม่ได้มองว่าคุณน่าเกรงกลัว แต่เขาก็จะมองว่าตัวคุณเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนพูดจาดี เพราะว่าเวลาที่คุณเข้าหานายจ้างหรือเจ้านายเนี่ย คุณก็ต้องพูดจาด้วยภาษาดอกไม้อะค่ะ ดังนั้นหมายความว่าเบอร์ทั้งเบอร์ค่ะ มันเป็นส่วนผสมของนิสัยของคนคนนั้นทั้งหมด อันนี้คือความคิดเห็นของดิฉันนะคะ ดิฉันมองว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งของเบอร์ค่ะ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกใช้นิสัยนี้ในบริบทไหนมากกว่า แต่ถ้าเป็นคู่ท้ายๆเนี่ย มันจะส่งอิทธิพลกับคุณสูงสุด หรือคู่ไหนที่คะแนนเยอะๆที่ดิฉันเคยทำคลิปเอาไว้ว่าในแต่ละคู่เนี่ยมีคะแนนแค่ไหน ถ้าคะแนนคู่ไหนเยอะแสดงว่าคุณจะมีแนวโน้มที่จะเป็นนิสัยตรงนั้นเยอะ ตรงนั้นมันจะเป็นบุคลิกหลักของคุณ ดังนั้นนะคะ ในความคิดของดิฉันนะคะ ทุกตำแหน่งทั้งเจ็ดคู่ มันคือตัวตนของคุณทั้งหมด อยู่ที่ว่าคุณจะดึงตัวตนไหนออกมาใช้ในบริบทแบบไหน ในสถานการณ์แบบไหน แต่ในส่วนของตำแหน่งสี่ตัวท้าย มันจะหมายถึงตัวตนที่ส่งผลแรงที่สุดในเบอร์ ดังนั้นก็คือให้เอาตัวเลขที่คุณชอบ ความหมายที่ใช่ มาใส่เอาไว้ตรงสี่ตัวท้าย เพื่อให้มันให้ผลแรงกับชะตาของคุณมากที่สุด ดังนั้นสรุปนะคะ ก็คือว่าตัวเลขที่มีคะแนนสูงที่สุด หรือตัวเลขที่อยู่ท้ายเบอร์ จะมีผลกับชะตาของคุณมากที่สุด การเลือกเบอร์โทรศัพท์อันดับแรกเลยก็คือว่าอย่าให้มีคู่เสีย แล้วก็ให้เอาคู่ที่ชอบที่คุณอยากจะเป็นจริงๆเนี่ยเอาไว้ช่วงท้ายเบอร์ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของดิฉันส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะ